ข่าวดีสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อสร้างบ้าน เป็นที่ดินที่อยู่ในชุมชนแต่ไม่ไกลกับเมือง เรียกได้ว่าตรงนี้เป็นชานเมืองของเทศบาลเมืองตะลุบัน พิกัดแปลงตรงนี้อยู่ที่บ้านลาเมาะบก จากนี้ไปถึงในเมืองเทศบาลเมืองตะลุบัน เพียงแค่ 1-2 กิโลเท่านั้น ที่ตรงนี้อยู่ในชุมชนเลย แล้วก็มีวิวบรรยากาศกับทุ่งนาแบบนี้เลยนะเป็นพื้นที่ที่ร่มรื่นสดชื่น แต่ว่าข้อดีคืออยู่ใกล้เมือง ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจที่สร้างบ้านเนี่ยที่ตรงนี้สวยเลย แปลงตรงนี้จะมีเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ย4ห้อง ใน4ห้องเนี่ยเราได้แบ่งแปลงไว้แล้ว แปลงละ2ห้อง เป็นโฉนดพร้อมโอน2แปลง สามารถที่จะเอาที่ละแปลงได้ใจ2ห้องก็เอา2ห้อง แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเพื่อนๆสนใจที่สร้างบ้านเป็นบ้านเดี่ยว แนะนำให้เอาทั้ง4ห้องเลย เพราะว่าถ้าสร้างบ้านเดี่ยวแล้วก็มีบริเวณที่4ห้องนี่สวยเลยตรงนี้ สวยมากอยู่ติดถนนแบบนี้เลย เป็นถนนที่สามารถไปหาดวาสุกรีก็ได้ ถ้าออกทางนี้ก็ไปที่ในเมือง ตะลุบัน แล้วก็สามารถที่จะไปเมืองใหม่ก็ได้ ก็ไปได้ทั้งสองทางทางนี้ก็ได้ แล้วก็ทางนู้นก็ไปได้ เหมาะมากที่จะสร้างบ้านเป็นบ้านที่อยู่ชานเมืองไม่วุ่นวาย แต่มีความอยู่ใกล้เมืองมากๆ ที่สำคัญอยู่ในชุมชน ตรงนี้ก็จะมีชุมชน แล้วก็ตรงนั้นจะมีมัสยิด มีโรงเรียนตาริกา ถือว่าเป็นชุมชนใหญ่ที่อยู่ชานเมือง ราคาเนี่ยถือว่าถูกมาก เพราะว่า1แปลง2ห้องเนี่ยราคาเพียงแค่ห้องละ 200,000 บาทเท่านั้น 2 ห้องก็ 400,000 ซึ่งราคาเนี้ยสามารถคุยกันได้อีก มาตกลงกันได้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่พร้อมที่จะจ่ายเต็ม 400,000 เนี่ยสามารถที่จะแบ่งจ่ายไป2งวดได้ก็มาคุยกัน สะดวกแบบไหนเนี่ยมาคุยกันได้เลย ถ้าเพื่อนๆสนใจที่ตรงนี้ ทักแบบคอลีไม้ได้เลยนะครับ พิมพ์ก็ว่าสนใจใต้คอมเมนต์